สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีกันย์ได้มีความว้าวุ่นใจนะ มีเรื่องวิตกกังวล มีเรื่องให้คิดนะคะ หรือมีเรื่องให้ต้องจัดการหลายๆเรื่องนะคะ ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็วางแผนหรือจัดการในเรื่องของปัญหาด้วย จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอน เพราะว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายหรือไพ่อารมณ์เนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวค่อนข้างหลายใบ เรื่องของความว้าวุ่นใจนะ เรื่องของปัญหาความรัก เรื่องของความไม่เข้าใจบางอย่างนะคะ อาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีกันเนี่ยเกิดความร้อนรุ่มกุ้มใจนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินเรื่องที่ด้วยที่ต้องจัดการเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ก็อาจจะเข้ามาก่อกวนใจนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดราศีกันเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องของการดำเนินนะในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตนิดนึงนะคะแต่เดือนนี้นะคะก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาเคลื่อนไหว ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางทั้งในและต่างประเทศ หรืออาจจะมีคนทางไกล หรือมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีกันยังเกิดโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ ตำแหน่งนี้อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดราศีกันเองอะนะคะ ต้องเข้าไปปรับความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้นะคะ ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้เกิดโอกาสเกิดกำไรนะคะ หรือนำข่าวในเรื่องของการลงทุนมาให้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานนะ ทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีความก้าวหน้าหรือมีความมั่นคงมากขึ้น และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ สำนักงานร้านค้านะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะคะ เพียงแต่เดือนนี้อาจจะต้องไป ทำให้บ้านหรือร้านเนี่ยเกิดความสว่าง นะคะ จะทำให้ดึงดูดในเรื่องของทรัพย์การเงินมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่สามารถบริจาคได้ ให้นำไปบริจาคโดยเฉพาะนะคะ ข้าวของของคนที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ทำการขอท่านก่อน แล้วก็นำไปบริจาค อันนี้จะเกิดประโยชน์และเกิดกุศล สิ่งของไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วแตกหักร้าวนะ หรือว่าพวกกระจกร้าว พวกสิ่งของที่ไม่มีประโยชน์ พวกขยะเศษอาหาร ขอให้ทำการเก็บไปทิ้งนะคะ จะทำให้นะคะ ในตัวของบ้านหรือตัวของร้านเนี่ยนะคะ ดึงดูดทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะคะ และตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของญาติพี่น้องทางไกลนะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงาน หรือเข้ามาอุปถัมภ์กันนะคะ และตำแหน่งของบริวารต้องระวัง อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องของปัญหาการทะเลาะวิวาทกัน เรื่องของปัญหาจุกจิกนะคะ และบริวารอาจจะไม่ได้เข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานเท่าที่ควรนะคะ ฉันอาจจะต้องลงไปจัดการหรือไปปรับตรงตำแหน่งนี้นะคะ และตำแหน่งของลูกหรือหลานก็จะมีปัญหาเหมือนกัน ก็คืออาจจะมีความขัดแย้งกันหรือลูกหลานอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ หรือการถูกของมีคมบาดนี่ต้องระวังนะ ท้องเสียท้องร่วงนะคะ แล้วก็เรื่องของการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดี ฉะนั้นต้องไปดูแลลูกหรือหลานด้วยนะคะ แล้วก็ต้องพยายามลดความขัดแย้งลงนะคะ หรือลูกหรือหลานนี่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักปัญหาชีวิตน่ะ คนที่เกิดราศีกันเองก็ต้องลงไปดูแลนะ ต้องลงไปใส่ใจ หรือบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแต่ลูกนะคะ อาจจะมีความแบบงองแงดื้อมาก ในช่วงนี้เอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็เข้าไปนะคะ ให้ความเข้าใจนะคะ หรือค่อยๆนะคะ สั่งสอนนะคะ จะทำให้ลูกหรือหลานนี้นะคะ ยังกลับมาเชื่อฟังอยู่นะคะ และตำแหน่งนะของคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหานะอาการเจ็บป่วยนะคะ เกิดขึ้นในตำแหน่งของสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการค้าการขายเนี่ยนะคะ การติดต่อกับลูกค้านะคะ ต่างๆก็ต้องใจเย็นๆนะคะ บางคนที่เจอลูกค้าเข้ามาจุกจิกนะคะ เจอลูกค้าเรื่องมากอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ อันนี้ต้องควบคุมนะ หรือว่าในเรื่องของการบริการต่างๆนะคะ หรือการเข้าถึงลูกค้าต้องไปวางแผนให้ดีนะ เพราะเดือนนี้อาจจะมีปัญหานะในตำแหน่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงานอันนี้ถือว่าดีนะ เพื่อนหน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ดีหรือเข้ามานะคะ สนับสนุนดวงกัน และตำแหน่งของการช่วยเหลือนะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นคุณสุภาพบุรุษก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือคนทางไกลนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีความคิดนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจหรือการลงทุนนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพียงแต่ว่าคนที่เกิดราศีกันเนี่ยนะคะ อาจจะต้องนะคะ ไปขอความคิดเห็นจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวหรือคนรัก คนใกล้ชิดด้วย รวมถึงเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะนะ กับคนใกล้ชิดหรือคนสนิทเนี่ยนะคะ ต้องพูดคุยกันให้เกิดความลงตัวนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังเตือนว่าเดือนนี้ให้ระมัดระวังปัญหานะคะ เรื่องของมิตรภาพต่างๆ หรือปัญหาด้านความรักนะคะ อาจจะเข้ามากวนใจบ้างนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีกันนี่ต้องมองว่าอิทธิพลของไพ่งานขึ้นสองใบ ก็ยังเป็นเดือนที่การทำงานยังมีการเคลื่อนไหว แต่ว่าเดือนนี้นะยังมีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้น ฉะนั้นถือว่าดวงชะตามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนงาน มีการโยกย้ายงาน หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนบางส่วนนะคะ บางคนนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนงานย้ายงาน แต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตำแหน่งผู้บริหาร หรืออาจจะมีเรื่องของการแบบยกย้ายนะสถานที่ทำงานก็ได้นะคะฉันก็ถือว่าการปรับเปลี่ยนนะคะยังเข้ามาอยู่นะสำหรับคนไหนที่กำลังกังวลใจว่ามีโอกาสจะมีการปรับเปลี่ยนยกย้ายไหมไพ่การปรับเปลี่ยนยกย้ายขึ้นมาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่ามีโอกาสถามว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะส่งผลดีหรือเปล่าคือมันถึงช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไงนะคะถึงกำหนดวาระที่ต้องเปลี่ยน มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นส่งผลดีมากยิ่งขึ้นกับคนที่เกิดราศีกันย์คนไหนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เป็นเดือนที่เราต้องพยายามแบบสะสมประสบการณ์นะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีขีดความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นมันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะต่อรองหรือสามารถเคลื่อนไหวอะกับเรื่องของธุรกิจการงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานนี่นะคะก็มองว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสโดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ใหญ่ยังเข้ามาสนับสนุนนะตำแหน่งเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะแล้วก็ตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยนะคะหรือคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือเข้ามานะคะทำให้คนที่เกิดราศีกันเนี่ยนะคะเกิดโอกาสเรื่องงานเรื่องธุรกิจเช่นเดียวกันแต่อย่างที่พูดไปถ้าถามว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไหมมีแล้วเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ก็มองว่ารายได้การเงินยังขึ้นไพ่สามเหรียญนะรายได้การเงินก็ถือว่ายังเกิดโอกาสนะคะหรือยังมีเรื่องของการเงินที่เข้ามาหมุนเวียนอยู่แต่เดือนนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านบ้างคือบางคนมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านหรือมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้างเล็กน้อยแต่มองว่าไม่เสียหายนะคะเพราะเป็นการปรับปรุงนะคะที่เกิดประโยชน์นะคะหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังเกิดประโยชน์อยู่นะคะ แล้วก็นะคะจะเป็นเดือนที่มีนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินก็ได้คือบางคนถมที่บางคนมีการไปถางหญ้านะคะหรือนะคะมีเรื่องของการไปจัดการนะคะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วก็ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะหรือลูกหลานน่ะนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้เราเกิดปัญหาค่าใช้จ่ายนะฉันให้ไปควบคุมละกันนะคะแต่ก็มองว่าเดือนนี้ถ้าควบคุมเรื่องของการเงินดีๆนะก็ยังเป็นเรื่องของรายได้ที่ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะแต่ว่าชีวิตคู่ชีวิตรักยังมีปัญหาคือบางคนนี้พบรักทางไกลไงพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติก็เลยเป็นเรื่องของความรักนะที่ค่อนข้างพัฒนายากนิดนึงแต่ก็มีโอกาสนะที่จะพัฒนาฉะนั้นคนโสดนี้อย่าปิดกั้นตัวเองบางทีเนี่ยนะคะถ้าเราเจอคนที่ถูกใจแล้วนะคะควรที่นะคะจะเปิดใจอะนะในเรื่องของการพัฒนากันไปนะคะจะทำให้เกิดโอกาสนะคะที่ดีในเรื่องของความรักแต่ถ้านะคะในกรณีที่คนที่เกิดราศีกันนะคะอยากจะทราบว่าคนที่เราพูดคุยอยู่เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะกับคนที่เกิดราศีกันเขาก็มีความชื่นชอบคนที่เกิดราศีกันนะเพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์บางอย่างนะที่มันเข้ากันไม่ได้อะนะคะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกันเองอะนะคะอาจจะต้องพยายามนะคะเปิดใจนะเพื่อที่จะคบหากันอย่างจริงจังอะนะจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีนะคะชอบก็บอกว่าชอบไปเลยนะอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องมองว่าเดือนนี้ความรักเนี่ยนะคะต้องไปปรับกัน เพราะยังมีอิทธิพลของไพ่ความเสียหายนะคะก็คือบางทีมันมีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะคะแล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่จืดจางลงไปนะคะแล้วก็ความหึงหวงด้วยความระแวงสงสัยอาจจะค่อนข้างเยอะนะเพราะอย่างอิทธิพลของไพ่ความไม่เข้าใจกันนะปัญหารักร้าวหรือปัญหาความรักที่เสื่อมถอยลงไปอ่ะอาจจะเข้ามาในช่วงนี้คนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องรีบกระชับความสัมพันธ์นะคะจะทำให้เรื่องของความรักนะคะดีมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะมีเรื่องของการอักเสบภายในรวมถึงอาจจะมีการขยายตัวนะคะของเนื้อเยื่อเนื้องอกภายในร่างกายด้วยนะคะนี่ต้องดูแลตัวเองนิดนึงรวมถึงหัวใจความดันช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วก็มีเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดไขสันหลังปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะฉันต้องไปดูแลนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากหน่อยแล้วก็ต้องใส่ใจสุขภาพร่างกายนะของผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยรวมถึงลูกหลานบริวารลูกน้องนะคะคู่ครองคนรักนะคะก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะคนที่เกิดนะคะราศีกันย์วันอาทิตย์เดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะเป็นเดือนที่อาจจะต้องวิ่งกับเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องทำงานดึกมากขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นการทำงานยังเป็นเดือนที่ต้องสู้นะยังเป็นเดือนที่มีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าก็เป็นวันที่ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่นะคะปัญหาภาระ ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากนะคะจับผิดกันตลอดเลยฉันต้องไปปรับกันให้เยอะๆหน่อยสุขภาพร่างกายก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอน้ำเหลืองนะคะแล้วก็เรื่องของการขับรถช่วงค่ำช่วงกลางคืนเนี่ยขับเร็วนะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะคะแล้วก็การอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะคนที่เกิดนะคะราศีกันย์วันจันทร์นะคะถือว่าเดือนนี้เด่นเรื่องงานธุรกิจการงานทุกอย่างยังเกิดโอกาสหรือส่งผลดีโดยเฉพาะคนที่กำลังจะเปิดกิจการใหม่หรือเปิดร้านใหม่อันนี้ถือว่าดีมากๆหรือคนที่ทำงานประจำนะคะก็ถือว่าการทำงานยังมั่นคงอยู่ส่วนเรื่องของการเงินนี้รายได้มาจากงานนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอังคารนะคะ เดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ความกัดกุ้มนะคะ เข้ามาสถิตอยู่นะคะ แต่ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของงานหรือธุรกิจ อาจจะเป็นเดือนที่กำลังนะคะ วางแผนที่จะลงทุนนะคะ หรืออาจจะมีคนนะคะนำข่าวในเรื่องของการลงทุนมาให้ หรือว่านำในเรื่องของงานชั่วคราวมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน ยังไงก็ถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ถือว่ารายได้การเงินยังดี แล้วก็ยังเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากการเงินชดเชยด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าการเงินดีนะ มีโอกาสที่จะมีการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะ หรือมีเรื่องของดอกผลในเรื่องของการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็มีคนเข้ามาพูดคุยนะ อาจจะเป็นเพื่อนกันหรือมีคนเก่าๆกลับเข้ามาแต่ความรักยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันนิดนึง เพราะอาจจะเป็นเดือนที่หาแต่เงินอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยใส่ใจคู่ครองคนรักเลยนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องนะคะ พยายามนะหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการแบบค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำประกันสุขภาพประกันชีวิตนะหรือการต่อพรบต่างๆนะหรือมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้าน อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเดือนนี้ต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานนิดนึงและต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วมาระวังปัญหานะคะกับผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะคะแล้วก็เรื่องของทิฐิเรื่องอีโก้เรื่องของความขัดแย้งต่างๆนี้ต้องระวังนิดนึงอย่าใจร้อนเนี่ยส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่าต้องระวังปัญหาการเงินหรือค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินที่มีปัญหาที่อาจจะมีความขัดแย้งอ่ะด้านการเงินด้านผลประโยชน์หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านการเงินนะคะหรือว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้อาจจะเกิดขึ้นนะเพราะเป็นผลพวงมาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาทด้วยเรื่องของทิฐิเรื่องอีโก้ด้วยอันนี้ให้ไปควบคุมนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะแต่ก็เป็นความรักที่ยังมีปัญหานะยังมีอุปสรรคอยู่โดยเฉพาะนะคะยังมีความรู้สึกเหมือนว่า มันไม่ใช่ความรักที่ที่ใช่นะคะหรือยังไม่ใช่ความรักที่ จริงจังอะไรอะนะคะทั้งที่ว่าเป็นคนที่ถูกใจอยู่แล้วฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะอย่าไปปากแข็งอย่าไปใจแข็งนะคะไม่งั้นจะสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีไปนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระวังเดี๋ยวนี้จะมีคนเข้ามาทำลายความสัมพันธ์รักนะคะหรือเข้ามาทำให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยทำให้เกิดการทะเลาะกันนะเกิดขึ้นอันนี้ให้ไประวังแล้วไปปรับกันให้เยอะหน่อยเรื่องของความใจร้อนนี่แหละมันทำให้สูญเสียทุกเรื่องนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ถือว่าเด่นเรื่องงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะแล้วก็คนต่างถิ่นต่างชาตินะคะก็ถือว่าการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะก็ถือว่าธุรกิจการงานยังได้รับโอกาสหรือได้รับการช่วยเหลือนะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะอาจจะมีการเงินมาจากทางไกล นะหรือว่ามีเรื่องของธุรกิจนะคะที่ยังส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะแต่เดือนนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะหรือเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักทางไกลนะหรือนะคะ พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็เป็นความรักที่ดีนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือมีการลงทุนร่วมกันหรือการซื้อรถซื้อยานพาหนะใช้ร่วมกันด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันแหละนะคะแล้วคนไหนที่กำลังคบหาดูใจนะกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่ามีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าเด่นเรื่องการทำธุรกิจเลยเป็นคนที่ละเอียดเป็นคนที่รอบคอบนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ต้องบริหารหรือจัดการด้วยตัวเองทุกเรื่องด้วยนะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานทุกอย่างส่งผลดีนะคะแล้วคนที่ทำงานประจำอ่ะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบถูกควบคุมนะในเรื่องของการเงินบ้างนะคะแต่ถ้าเราทำผลงานดีนะก็มีโอกาสที่จะถูกขึ้นเงินเดือนเหมือนกันนะคะฉะนั้นก็ถือว่าในเรื่องของรายได้การเงินนี้ยังเกิดโอกาสแน่นอนนะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยนะอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะแต่เป็นช่วงเวลาที่นะคะยังไม่ตัดสินใจคบหาใครนะก็คือต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินนะคะนี่ถือว่ายังเป็นดวงที่ส่งเสริมกันแต่อยากจะให้หาเวลานะคะไปเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยนะคะจะทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นตัวกลางตัวแทนเป็นเซลล์หรือคนที่ทำงานด้านอิสระการค้าการขายนี่ถือว่าเดือนนี้จะเด่นเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนยกย้ายนะคะเข้ามาสถิตอยู่นะคะก็เป็นเดือนที่อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการยกย้ายตำแหน่งนะคะหรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องขององค์กรของการทำงานเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีการยกย้ายบ้านอยู่อาศัยยกย้ายสำนักงานร้านค้าด้วยคือการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นจะถือว่านะการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาจะทำให้เกิดโอกาสที่มากยิ่งขึ้นส่วนคนที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานถามว่าเปลี่ยนได้ไหมคือไพ่การเปลี่ยนมันขึ้นมาแล้วไงมันก็ต้องได้เปลี่ยนแต่การที่เราจะออกจากงานเดิมแล้วไปเปลี่ยนงานใหม่ต้องสมัครงานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนนะคะมันก็จะทำให้เราเกิดโอกาสเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเรายังสมัครงานที่ใหม่ไม่ได้แล้วเราออกจากงานเก่าก็จะกลายเป็นคนว่างงานทันทีเลยนะฉะนั้นต้องหางานใหม่ให้ได้ซะก่อนนะคะแล้วค่อยออกจากงานเดิมนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะยังเป็นเดือนที่มีการหมุนจ่ายมากฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความหึงหวงกันนะมีความไม่เข้าใจกันฉะนั้นต้องรีบกลับไปพูดคุยหรือกลับไปปรับความสัมพันธ์โดยด่วนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะ ถ้าเดือนนี้ก็มองว่าคงจะเครียดเรื่องงานนะคะ คือบางคนไม่มีการเปลี่ยนงานหรอก แต่เราต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจให้มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบันด้วย คือให้เร็วมากขึ้น เข้าถึงนะคะ ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เราต้องวางแผนที่มันจะปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น มันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารด้วย ซึ่งก็ต้องสอดคล้องกันทุกเรื่องนะคะ ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่ความว้าวุ่นใจนะคะ เรื่องของการงาน การปรับเปลี่ยนโยกย้าย เรื่องของลูกน้อง เรื่องบริวาร ปัญหาด้านความรักนะคะ ทำให้คนที่เกิดราศีกันนะคะ อาจจะต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว ทำให้เกิดนะคะ ความลงตัวนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความแปลกใหม่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการเจรจานี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อาจจะทำให้ธุรกิจไปได้ไกลมากขึ้น คือบางคนวางแผนเนี่ยจะขยายธุรกิจไปที่ต่างประเทศเลยนะ หรือวางแผนจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเข้ามาแล้วนะ เดือนนี้อาจจะต้องแบบวางแผนนะ ทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จะเกิดโอกาสหรือส่งผลดีนะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันจันทร์ วันอังคาร ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์ วันอาทิตย์ และก็วันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็เตือนเรื่องงานนะให้ระวังปัญหาหรือความผิดพลาดนะคะ ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ จะสะดุดนะคะ และไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ฉันต้องระวังด้วย เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราสูญเสียโอกาสด้านการทำงานเพราะความผิดพลาดบางอย่างด้วย ฉันอย่าไปตกใจ เราก็รอบคอบนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เกิดความละเอียดนะคะ ก็จะส่งผลในด้านดี ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็คือบางคนที่มีเรื่องของการไปตรวจสุขภาพ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเอง อันนี้มองว่าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เสียหาย แต่ให้ระวังการถูกหลอกถูกโกง หรือการถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักที่ต้องใช้เวลาหรือต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ยังมีปัญหากัน ฉันอาจจะต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์นะ แล้วก็การติดเชื้อต่างๆ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา อาการปวดเหงือกปวดฟันนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างนะ ก็คือตั้งแต่หัวเข่าลงไปอ่ะ ปวดหัวเข่าปวดขาหรือมีเรื่องของอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บเกิดขึ้น อันนี้ให้รอบคอบด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ